เราพูดถึงเรื่องเพลงภาษาอังกฤษไปแล้ว อย่าลืมการ sync คำ stress คำนะคะ stress คำคือ มันจะมีคำที่หนักเบาสั้นยาว ทุกๆทุกๆเพลงแหละครูว่ามันมี dynamic อยู่แล้วเขาเรียกว่า dynamic หนักเบาสั้นยาวนะคะ แล้วก็เพลงภาษาอังกฤษมันก็จะมีพวกอย่าง to search อย่างเงี้ย S E R C H search ที่แปลว่าค้นหาอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องออก อักขระสำเนียงตรงนั้นไปด้วยนะคะ บางคนร้องเพลงภาษาอังกฤษเหมือนภาษาไทยเลย ไม่เป็นไร วันนี้ถ้ารู้แล้วฝึกใหม่ ฝึกใหม่นะคะ เอาทีนี้เราพูดข้ามไปถึงเพลง หมอลำแล้วทีเนี้ยหมอลำแล้วนะ หมอลำนี่ยาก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  คราวที่แล้วครูก็พูดเรื่องหมอลำนะ แต่ทีนี้ครูมาฝึกเพลงหมอลำก็ของพี่นางสิริพรเนี่ยแหละ ครูก็มาฝึกเริ่มต้นจากโบรักสีดำ ครูไม่รู้เลยว่ามันแปลว่าอะไรอ่ะ คือถึงครูจะ พ่อแม่ครูคนบุรีรัมย์น่ะ แต่ว่าครูเนี่ย มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่2 ขวบ ครูเป็นคนกรุงเทพอะค่ะ แล้วครูก็ไม่รู้ว่าเนื้อเพลงเขาว่าอะไร แต่ว่าครูฟัง ฟังแล้วก็จำ ฟังแล้วก็จำที่คำเขาร้องอะแล้วครูก็มาเขียนในภาษาที่ครูเข้าใจ แล้วครูก็จำสำเนียงเลียนแบบค่ะ ลอกเลียนแบบค่ะ มีบางคำที่ไม่รู้ก็ถามเจ้าของภาษา อย่างเงี้ย อย่างตอนที่เขาร้องว่า ลืมคำมันละสัญญาบอกว่า ลืมคำมันละสัญญาบอกว่าออกพรรษานั้นแล้วสิขอน้องแต่งงาน คืนสู่บ้านจะขอแต่งแปลงเอาบทสำเนาสำนวนละมนหูฟังแล้วเนี่ยนะคะครูก็แปลว่าอะไร <laughs> ตอนที่ฝึกใหม่ๆก็ร้องไม่ได้ค่ะ ลืมคำมั่นละสัญญาบอกว่ามันจะเป็นภาษาไทยเลย ลืมคำมั่นละสัญญาบอกว่าออกพรรษานั้นแล้วจะขอน้องแต่งงานอะไรเงี้ย <laughs> ครูก็จะออกเป็นไทยๆอย่างเงี้ยค่ะ จนต้องพูดเลยว่าน่าจะฟังเกิน200ครั้ง มันทำให้เรารู้ว่าเราต้องศึกษาเนื้อเพลง สำคัญ นะคะอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการเข้าศึกษาเนื้อเพลงแล้วนะ ศึกษาเนื้อเพลงเพื่ออะไร เพื่อเราจะได้รู้ว่าความหมายของเพลงนั้น เขาต้องการสื่อสารอะไร นะคะ อย่างเพลงสากลเพลงฝรั่งที่เราฟังกันอะ อย่างเพลงซอมบี้อ่ะซอมบี้ขอกันจังเลยของThe Cranberries นะคะ Another head hangs slowly shiny slowly taken เนี่ยนะคะ เราว่าอุ้ยนักร้องนักดนตรีในเมืองไทยนี่ต้องเต้นท่าเซ็กซี่ ต้องแต่งนุ่งน้อยห่มน้อยแล้วก็รูดเสารูด มือกีตาร์มั่งอะไรเงี้ย แต่เนื้อเพลงมันไม่ได้เซ็กซี่นะ <laughs> ไปหาดูคำแปลดีกว่าอ่ะครูไม่บอกเอาเป็นการบ้านแล้วกัน ว่าเพลงซอมบี้มันพูดถึงอะไร ต้องศึกษาเนื้อเพลงเพราะว่า เราจะได้เป็นผู้ถ่ายทอดที่ยอดเยี่ยมที่ดี นะคะอย่าง วิทนีย์ฮูสตันเงี้ยเป็นความหมายที่ดีๆเยอะมากเลยเพลงของไมเคิลแจ็กสันเงี้ย Heal the World พวกอะไรเงี้ย โอ้ความหมายแบบ มันขนลุกอะ คือรักษาโลกนี้ไว้ รักษาโลกนี้ไว้ให้คนข้างหลัง รักษาชีวิตรักษาความรู้สึกดีๆรักษาทุกสิ่งเพราะว่ามันมีคุณค่า วันที่เราไม่อยู่แต่ยังมีคนที่มีชีวิตจะต้องใช้โลกนี้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ มันแบบโอ้ดีดีมากๆเลยอ่ะฟังแล้วซึ้งมากๆเลยอินมากๆเลยแล้วครูไปครูเนี่ยค่ะครูเป็นโค้ชนะคะเป็นไลฟ์โค้ชก็คือเป็นที่ปรึกษาทางชีวิตแล้วครูก็ซาบซึ้งกับสิ่งนี้มากครูซาบซึ้งกับโลกกับจักรวาลกับความมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิต ในโลกนี้ทั้งหมดอ่ะทวนนะให้เริ่มฝึกจากเพลงลูกทุ่งก่อนนะคะอ่ะไหนกล้องอยู่ไหนให้เริ่มฝึกจากเพลงลูกทุ่งก่อนนะคะแล้วก็ไปฝึกที่ เพลงลูกทุ่งเนี่ยฝึกเป็นเพลงเร็วเพลงช้าอย่างละเพลงนะคะเพื่อที่เราจะได้ฝึกระเบียบการหายใจใช้กระบังลมปอดของเรานะคะ เพลงลูกทุ่งอันดับแรกก่อนนะเพลงเร็วเพลงช้าเพลงสตริงเพลงเร็วเพลงช้าเพลงสากลเพลงเร็วเพลงช้า นะคะเลือกเพลงที่ชอบเลย แล้วลองเพลง ครูขอให้ลองเพลง เพื่อชีวิตก่อนแล้วกันอ่ะเพื่อชีวิตก่อนแล้วกันเพื่อชีวิตนะช้าเร็ว แล้วก็ค่อยเอาหมอลำเนี่ยเอาไว้สุดท้ายเลยแล้วก็ค่อยอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะเป็นเลยนะ อะไรที่ก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะฝึกเลยนะขอให้3อย่างนี้แข็งแรงก่อนก็คือลูกทุ่งก่อน สตริง นะคะแล้วก็สากลถ้า3อย่างนี้คุณแข็งแรงคุณค่อยไปเลือกที่จะแกะเพลงอื่นต่อไปเพลงเพื่อชีวิต ก็ได้อย่างเพลงเพื่อชีวิตพี่ปูอย่างเงี้ยค่ะร้องยากนะ ทำไมสงสัยไม่ว่า นักร้องที่ลงเวทีประกวด The Masked Singer ถึงหยิบเพลงพี่ปูมา มันมีความยาก อยู่ ในการร้องนะคะแล้วก็เนื้อหาของเพลงมันได้ใจคน นะคะ แล้วก็ดนตรีสามารถ arrange ให้เกิด ความสวย ความน่าฟัง อะไรได้อีกเยอะเลย อย่างเพลงผู้หญิงเพลงผู้หญิงครูก็แนะนำบิวกัลยาณีอย่างเงี้ย เก่าหน่อยแต่ยาก สาวรามยามเย็นการเป็นนักร้องเนี่ย นะคะเป็นนัก entertain นะ ด้วยเสียงเพลงยังไม่พอ entertain ด้วยเสียงเพลงยังไม่พอต้องเป็นนักแสดงด้วย ต้องเป็นนักแสดงด้วย ต้อง เพลงเร็วอย่างเงี้ยเต้นเนี้ย บางคนเต้นเก่งแต่บางคนเต้นไม่เก่งนะแต่เต้นแล้วน่ารักก็มี ก็น่าดูอ่ะ ก็มีเคยเห็นไหม เหมือนเขาจะเต้นไม่เป็นอ่ะแต่ทำไมน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับไม่ลงจังหวะอ่ะเหมือนแบบ เชฟอะ อะไรอย่างเงี้ยแต่น่ารักอ่ะอย่างนี้ก็มีมันคือเสน่ห์อ่ะมันคือการสร้าง impression นะคะเราสร้างได้ เราสร้างได้ เราสามารถ ทำให้มันเกิดขึ้นได้ ด้วยการใช้จิตสั่งก่อน นี่แล้วเราก็มาฝึก ทำ นะคะ ถ้าเราลองเป๊ะเวอร์แล้วนะคะที่เหลือจำเนื้อได้แล้วที่เหลือคือภาคของการแสดง เราสร้างได้ค่ะเราทำได้ เชื่อครู ครูทำ นะคะแล้วครูก็จะถ่ายทอดด้วย ครูจะบอกให้ทุกคนรู้ด้วยว่ามันจะใช้วิธีการไหน ผู้ชายก็ทำได้ ทำไม ตอนที่สายันสัญญาขึ้นบนเวทีแล้วแบบ ทำเงี้ย อย่างเงี้ยเขย่าไมค์เขย่าไมค์แล้วมันคือ character อ่ะมันคือเอกลักษณ์มันคือบุคลิกของเขาไปเลยอ่ะเขาก็สร้าง มันมีความโดดเด่นแล้วพี่ยิ่งยงอ่ะ เขาก็สร้าง ถูกไหมคะ พี่เบิร์ดอย่างเงี้ยพี่เบิร์ดขึ้นเวทีบอกอุ้ยทุกคนรักพี่เบิร์ดเด็กอนุบาลก็ยังเรียกว่าพี่เบิร์ด เอาล่ะก็มีข้อสงสัยอะไรฝากไว้นะคะแล้วก็ติดตามกันเรื่อยๆนะคะครูกำลังจะทำหนังสือเสียงสอนร้องเพลงนะคะแล้วก็จะเขียนคอร์สการสอนร้องเพลง เพื่อที่จะเป็นการสอนแนวใหม่ แบบครูจ๊ะเอ๋เนี่ยแหละนะคะ ใครสนใจก็เดี๋ยวจะแจ้งข่าวผ่านหน้าเพจไปนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเข้ามาพูดคุยกันนะคะดีใจมากๆเลยที่มีสมาชิกเพิ่มขึ้นทุกวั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 นนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการร้องเพลงนะคะ เรียนร้องเพลงง่ายนิดเดียวค่ะ สู้ๆ